และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี เราจะตามไปดูกันว่าพวกเขานั้นได้ผ่านอะไรกันมาบ้าง เมื่อพร้อมแล้วไปชมกันเลยกับรายการกว่าจะถึงวันนี้ Presented by คณะกรรมการนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ก็ชื่อฟุกครับ วิสรุตจันทร์ปรุงเป็นประธานคณะกรรมการนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับก็จริงๆปีนั้นก็เหมือนปกติทุกปีครับเริ่มสมัครคณะกรรมการนักเรียนเพียงแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์เก็บวลีครับมาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาสภานักเรียนในปีแรกหลังจากนั้นเราก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับที่เราเห็นว่ามันควรจะปรับปรุงจากคณะกรรมการนักเรียนเดิมที่มีอยู่แล้วก็เลยถือว่าเป็นการเริ่มต้นสภานักเรียนแบบใหม่ของโรงเรียนพรหมานุสรณ์ในปีนั้นนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเด่นของรุ่นเราล่ะครับจริงๆแล้วมันเป็นรุ่นที่ทำงานเริ่มต้นจากที่ไม่มีอะไรเลยครับตอนนั้นก็คือห้องก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรเงี้ยก็จะไม่มีเท่าปัจจุบันก็ทำงานไปแบบสิ่งที่เราอยากทำครับทำตามที่เราอยากทำแล้วก็ค่อยๆทำกันไปเงินไม่มีก็ทำงานที่ใช้แรงอะไรเงี้ยครับโดยเน้นการตอบสนองความต้องการของนักเรียนภายในโรงเรียนเป็นหลักก่อนช่วงนั้นเพราะว่าเราพยายามที่จะสร้างมาตรฐานของการเป็นสภานักเรียนเนี่ยให้คนในโรงเรียนเนี่ยได้รู้จักก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วสภานักเรียนเนี่ยมันมีบทบาทมากกว่าที่ทุกคนคิดเงี้ยครับก็เลยเริ่มทำกับเพื่อนๆในโรงเรียนก่อน
พี่ว่ารุ่นพี่เป็น รุ่นที่เริ่มสร้างอะไรใหม่ๆ ต่อจากพี่ฟุกอะไรกันรุ่นพี่ฟุกซึ่งเดิมรุ่นพี่ฟุกโอเคเขาเปิดทางให้มันสามารถทำกิจกรรมอะไรได้ได้ง่ายขึ้นแต่รุ่นพี่ว่ามันเป็นรุ่นที่ว่าไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรอะมีงานอะไรก็ทำอ่ะอืม พี่ว่าประมาณเนี้ย
ถ้าพูดถึงจุดเด่นก็คงจะเป็นคนทำงานมั้งที่ว่าเวลารวมตัวหรือว่าเวลาโทรเรียกโทรอะไรเงี้ยก็ก็มากันอะแล้วก็คนก็เยอะคนทำงานเยอะ
ครับก็สำหรับรุ่นพี่นะครับ ก็ คิดว่าเป็นรุ่นที่มีเสียงหัวเราะครับ มีความเฮฮาสนุกสนานครับ แล้วก็มีความรักกันในหมู่คณะครับ แล้วก็รักพี่น้องรักอาจารย์นะครับ
ชื่อกิติชัยกงไกรสอนชื่อเล่นชื่อหมูทองเป็น อยู่รุ่น ห้าสิบหก นั่นเอง จุดเด่นของ ห้าสิบหก มีอะไร ก็อยากจะตอบเลยว่า ห้าสิบหก นี่ อยากจะตั้งชื่อเรื่องตัวเองว่ารุ่นแกงส้มเลยแหละ เพราะว่ามันอะไรอะ แบบครบรสไม่ว่าจะเปรี้ยวเผ็ดหวานมันแล้วแบบเมื่อครบรสชาติแล้วมันจะอยู่ด้วยกันแล้วมันกลมกล่อมมากเลยแกงส้มถ้วยนี้แบบ ห้าหกเป็นแกงส้มที่แบบน่าอร่อยน่าลิ้มลองถึงว่าแกงส้มมันจะเผ็ดไปเปรี้ยวไปแต่เราก็ปรุงเราก็เติมให้มันแบบ น่ารับประทานนะ จุดเด่นรุ่นเราอีกอย่างนึงก็คือเรารักกันเราสนุกเวลาทำงานอะไรเราสนุกแล้วจุดเด่นรุ่นเราคือหัว create หัวความคิดสร้างสรรค์เราเลิศมากทีเดียวเชียวแหละ
จริงมันไม่ได้เรียกว่าความแตกต่าง มันก็เหมือนกันทุกๆรุ่นเพียงแต่ว่าต้องเรียกว่ามันพัฒนาขึ้นในทุกๆรุ่น เพราะว่าเราเริ่มที่จะมีการพัฒนา มีกิจกรรมใหม่ๆขึ้นมา มีการสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆขึ้นมาครับ ต้องเรียกว่ามันมันพัฒนาขึ้นมากกว่าแต่เดิมเนี่ยเยอะมาก ก็รู้สึกดีใจที่เห็นน้องๆพัฒนาเพราะไม่แปลก เพราะว่ายังไงน้องก็จะต้องทำงานทุกอย่างออกมาได้ดีกว่าที่รุ่นเก่าๆอยู่แล้วนะครับ
เพราะส่วนใหญ่มันเป็นกิจกรรมที่ ประมาณว่า เหมือนไปขอเงินเขามาอย่างเงี้ยเช่นกิจกรรมของปราบปรามยาเสพติดแล้วก็มีของเยาวชนอนุรักษ์พลังงานอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ว่ามันช่วงด้วยความพร้อมหลายๆอย่างอะพี่ว่านั้นสภาก็มีเพื่อนเข้ามาทำเยอะ แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างที่มันสามารถ create ได้ไม่ว่าเป็นทั้งเรื่องดนตรีเรื่องกีฬา เรื่อง วัฒนธรรมอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยครับที่มีกิจกรรมเพิ่มเข้ามามาก
โอเค การส่งต่องานจากรุ่น ห้าสิบสอง มาถึง ห้าสิบสาม นะคะ จริงๆ ก็คือเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัตินั่นเองนะคะ เพราะเราเชื่อว่ากระบวนการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ โดยผ่านประสบการณ์จริง และพวกเรายังเชื่อมั่นว่า เฮ้ย <laughs> อันนี้สคริปต์สคริปต์งานอะไรคุ้นๆเนาะนะคะ จริงๆก็คือเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงๆนั่นเองนะคะ ก็คือมีพี่ๆคอย support เราตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คอย comment คอยเอ่อคือให้คำปรึกษาตรงๆนะคะ คือจริงๆอยากแนะนำรุ่นน้องด้วยว่าอย่าเห็นว่ารุ่นพี่มีไว้แค่ให้ต้องไหว้ <laughs> แค่ต้องไหว้ยังไงนะคะ คือรุ่นพี่จริงๆก็คือมีให้ปรึกษาด้วย แล้วก็มีให้คุยมีให้โคนะคะ รวมถึงอาจารย์ด้วยทุกๆงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหลวงงานลาดงานอะไรก็แล้วแต่ต้องปรึกษาอาจารย์นะคะ ก็อย่าเชื่อว่าเฮ้ยเราทำได้ จริงๆก็คือควรจะให้เกียรติอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ ปี ห้าสิบสาม ที่คลอดออกมาใหม่เลยนะคะ คือกิจกรรมสอยดาวนั่นเอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด่นนะคะ จริงๆมีหลายอีกหลายโครงการ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่นำรายได้เข้าสู่กองทุนพรหมานุสรณ์ในปีแรกนะคะ ถึง หนึ่งแสน บาทด้วยกันค่ะ
ก็มีผมมาก็ทาเลนต์อะทำเป็นปีแรกก็ดีอะปีแรกมันก็ก็เจ๋งดีอะก็เด็กนักเรียนในโรงเรียนก็ให้ความสนใจ
ก็สำหรับรุ่นพี่นะครับมีกิจกรรม สร้างค่านิยมใหม่เยาวชนร่วมใจต้านภัยทุจริตครับก็คือรุ่นพี่เนี่ยเห็นความสำคัญของความทุจริตที่มันอย่างรากลึกในสังคมไทยครับก็เลยคิดจะหากิจกรรมอะไรที่มันสามารถยกระดับให้พรหมานุสรณ์เนี่ยปลอดจากความทุจริตครับก็จะประกอบด้วยหลายอย่างก็อย่างเช่นการรณรงค์ไม่ให้ลอกการบ้านไม่ให้สูบบุหรี่ในโรงเรียนแล้วก็การลดใช้สารเสพติดต่างๆนะครับ
ถ้าถามว่ากิจกรรมอะไรที่เราภาคภูมิใจเหรอที่เกิดขึ้นมาใหม่ในรุ่นเรากิจกรรมที่เกิดมาใหม่รุ่นเราหรือกิจกรรมที่ภาคภูมิใจก็คือกิจกรรม Promma Channel
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Promma Channel Promma Channel Promma Channel
กิจกรรม Promma Channel เป็นกิจกรรมภาพความประทับใจที่เราจะเปลี่ยนจากดูภาพเฉยๆมาเป็นวิดีโอซึ่งเป็นกิจกรรมที่แบบอืมน่าสนใจทีเดียวแหละย้ำว่าเป็นกิจกรรมที่ภาพประทับใจนะทำแต่ประทับใจค่ะอ่า
จริงๆแล้วกิจกรรมสภานักเรียนหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่สภานักเรียนทำเนี่ยมันมีหลักการอยู่อย่างเดียวเลยก็คือการทำให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นสังคมในโรงเรียนสังคมชุมชนหรืออะไรก็ตามฉะนั้นลักษณะที่เราจะได้ไปเมื่อเราถึงแม้จะผ่านช่วงที่เป็นคณะกรรมการนักเรียนไปแล้วก็คือทุกคนก็จะมีนิสัยของการให้ติดตัวไปฉะนั้นเรื่องของความเสียสละหรือเรื่องของนิสัยพื้นฐานที่จะเข้าอยู่กับคนอื่นได้ง่ายเนี่ยก็จะติดตัวของคณะกรรมการนักเรียนทุกคนไปก็ไม่ไม่ไม่แปลกที่หลังจากนี้พอทุกคนเข้าไปอยู่ในรั้วอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยครับทุกคนก็จะไปเป็นผู้นำในแต่ละกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยได้จัดหรือเรามีส่วนร่วมต้องเข้าไปทำครับ
อย่างแรกเลยพี่ตัดสินใจเข้ามาพี่ว่าวันนี้ความรู้มันหาที่ไหนก็ได้ พี่ว่าวันนี้โรงเรียนเก่าพี่หรือโรงเรียนที่ไหนๆอ่ะมันก็ให้ความรู้ได้เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่พี่เห็นเลยเรื่อง soft skill หรือการใช้ชีวิตนะที่วันนี้ที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มันสามารถให้ให้ได้ที่โดดเด่นแตกต่างกว่าที่โรงเรียนอื่นหรือเป็นพื้นที่อื่น พี่ว่าวันนี้อย่างแรกเลย จากการเป็นที่วันนี้พี่เห็นเพื่อนจำนวนมากตอนที่พี่ขึ้นมหาลัยวันนี้พี่เห็นเลยว่า มันการเป็นที่เป็นผู้นำอะกับความรับผิดชอบอะหรือการสามารถทำงานหลายอย่างได้เนี่ยพี่ว่ามันแตกต่างจากเพื่อนจำนวนมากที่วันนี้ยังไม่เคยทำกิจกรรมอะไรเลยหรือไม่เคยผ่านสภาอืมพี่ว่าวันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างมากๆเลย
สู่คำถามโหมดนางงามบ้างนะคะทำงานสภานักเรียนทำงานชมรมต้นกล้าแล้วได้อะไรพี่ขวัญล่าเขาตอบตรงนี้เลยค่ะว่าไม่ได้ค่ะเฮ้ยฟังก่อนไม่ใช่ไม่ได้อะไรนะคะแต่บอกไม่ได้ต่างหากน้องต้องเข้ามาหาคำตอบด้วยเองตัวเองเพราะว่ากระบวนการการทำงานของสภานักเรียนทำให้แต่ละคนได้รับในสิ่งที่แตกต่างกันออกไปได้ฝึกในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนแน่นอนอย่างเช่นพี่พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีสติกับการพูดพูดแล้วแบบพูดไม่รู้เรื่องพูดเร็วพูดรัวพูดไร้สาระจนวันหนึ่งต้องมารับผิดชอบ ในการพูดต่อหน้าคนทั้งโรงเรียน ตรงนี้มันได้ฝึกมันได้ก้าวผ่านจริงๆ แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีสติเราต้องให้ใจกับการทำงานมากกว่านี้ ตัวอย่างอื่นๆในรุ่นของพี่เช่นพี่มะลิพี่เจฟกับการทำงานเป็นสวัสดิการ สวัสดิการเป็นงานที่สำคัญมากๆนะคะ คือแบบละเลยไม่ได้ คือถ้าละเลย นึกภาพอยู่ในค่ายบ่ายสามอาหารไม่มาเกิดอะไรขึ้น สวัสดโดนนะคะ ตรงนี้มันฝึกให้เราได้ทำงานนอกจากในองค์กรโนในองค์กร คือนางเป็นคนรอเรือชัดไง ในองค์กรแล้วคือยังฝึกการประสานงานไปกับคนข้างนอกกับนอกองค์กรด้วย คือฝึกการสื่อสารกับคนอื่นๆ การทำงานสภาการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ อย่างเช่นรุ่นพี่พี่อ่าพี่อาร์มพี่อาร์มมุจะเป็นคนเงียบๆใช่ป่ะ แต่ว่าคือพอนางมาทำงานแล้วนางเปลี่ยนนางไม่เงียบนางพูดมาก <laughs> นางเปิดใจกับหลายๆอย่าง พี่บาสพี่บาสตัวเล็กๆ บาเตี้ยนะคะ ก็คือนางเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่คือพอมาฝึกการทำงานคือนางต้องเป็น ประสานงาน เออ ตรงนี้ได้ฝึกเต็มๆนะคะ พี่บาสเหมือนกันบาสปะนะคะ กับการทำงานร่วมกับสี่แฉกนะคะ การทำงานของผู้ชายร่วมกับผู้ชายแบบผู้ชาย เออ มันก็แบบอะไรที่แบบดูซับซ้อน แต่ว่าเออ ตรงนี้มันได้ฝึกจริงกับการทำงานร่วมกับคนหลายๆแบบ พี่ขวัญโลกกับการ พิมพ์ wording การทำรูปเล่ม ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะมารวมเล่มรวมแฟ้มงานได้ อันนี้ต้อง ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนจริงๆนะคะ พี่พี่คิม พี่น้ำมนต์นะคะ กับการจับไมค์สันทนาการนะคะ ปกติจับไมค์ร้องเพลงไหว จับไมค์สันทนาการ เฮ้ย บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่อง งุยๆ ไม่ใช่เรื่องกล้วยๆ ไม่ใช่เรื่องงี้ๆนะคะ เป็นเรื่องที่แบบต้องฝึกฝนจริงๆ ทุกอย่างต้องผ่านการฝึกฝน และแต่ละคนคือได้รับในสิ่งที่แตกต่างออกไป อีกเคสหนึ่งค่ะ พี่โบค่ะ พี่โบลินของเรานะคะ พี่โบนลินนัทนะคะ กับการเป็นคอสตูมค่ะ เออเรื่องราวมันจะเป็นยังไงน้องต้องเข้ามาติดตามจริงค่ะ กับสภานักเรียนนะคะ ต้องเข้ามาค้นหาคำตอบจริงๆ ด้วยตัวเองว่าทำงานสภานักเรียนเราได้อะไร แต่สิ่งที่พวกพี่ทุกคนได้รับเหมือนกันแล้วคือ การทำงานเพื่อโรงเรียนนั่นเองค่ะ
ก็รู้สึกดีก่อนอย่างแรก แล้วก็คิดไม่ถึงว่าคนคนหนึ่งแบบจะสามารถทำอะไรได้มากขนาดเนี้ยเออสำหรับตัวพี่นะ
ก็รู้สึกว่า เราได้มีประสบการณ์ชีวิต ไม่เหมือนคนอื่นครับ แต่ว่าเรามีเอ่อหน้าที่หนึ่งคือเรื่องการเรียนแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วแล้วก็มีอีกหน้าที่หนึ่งที่ต้องทำงานก็ต้องตั้งใจทำงานเพื่อโรงเรียนให้ดีที่สุดนะครับ
รู้สึกไงรู้สึกดีปะ
รู้สึกดีนิดหน่อย
แล้ว no more tear ปะดีเลย ฮะ
หืม
โอเคปล่อยผ่าน ก็เป็นตัวแทนรุ่นตอบแล้วกันว่าที่เราทำมาทั้งหมดเราได้อะไร แน่นอนคือเราได้ experience หรือแบบว่าประสบการณ์ ได้ประสบการณ์ในการทำงานต่างๆ เรารู้จักการบริหารเวลาและที่สำคัญเราได้เรียนรู้สิ่งที่คนอื่นไม่สามารถเรียนรู้ได้ ซึ่งแต่ละคนก็ได้เรียนรู้แตกต่างกันไปสำหรับตัวหมูทองหมูทองได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำเอกสาร การบริหารจัดการงานเวลาการคุมคน แต่ว่าสิ่งต่างๆนั้นมันทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราอ้วนขึ้นด้วยนะมาทำงานสภา
ฝากถึงอาจารย์ใช่ไหมครับจริงๆก็โชคดีที่ว่าก็ยังได้พบปะกันอยู่บ่อยๆนะครับได้คุยกันบ่อยก็อยากจะฝากเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพจริงๆแล้วก็ทำงานมาตรงนี้ครับอาจารย์ก็ทำมาหลายปีแล้วมันก็ไม่ได้มีแต่การประสบความสำเร็จนะมันก็มีปัญหาอะไรอย่างนี้ซึ่งปัญหาพวกนี้มันก็ธรรมดาย่อมทำให้อาจารย์ไม่สบายใจฉะนั้นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็จะมาหาอาจารย์บ้างอะไรนี้ก็อยากให้รักษาสุขภาพครับให้ให้ ดูแลตัวเองให้มากๆได้มีสุขภาพที่ดีได้มีกำลังกายกำลังใจที่จะแบบทำงานร่วมกันต่อไปนะ
เพราะอย่างนี้คือ ฝากถึงครูเกตแล้วน้องๆแล้วกันพี่เห็นสิ่งหนึ่งคือวันนี้ทุกครั้งเลยเมื่อเมื่อนี่พี่ก็คุยกับครูเกตว่าเนี่ยนะเราก็ไม่รู้ทำไมถึงทำงาน กันได้เยอะมากเลยรุ่นพี่เป็นรุ่นที่โหทำคืองานใหม่เยอะมากเลยก็ทำงาน ก็เป็นห่วงครูเกตนะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่พี่รู้ฝากฝากบอกน้องด้วยเลยแล้วกันว่าพี่เห็นสิ่งหนึ่งเลยว่าวันนี้มันเข้าใจคำว่าฟินไหม พี่คุยอย่างเช่นทำงานกับครูเกตอะพี่รู้สึกเลยว่าวันนี้มันฟินกับภาพปลายทางอะ ภาพว่าวันนี้กิจกรรมเราจะออกมายังไงอะ พี่รู้สึกเลยโหแม่งย้อนกลับไปทำได้ไงวะออกจากโรงเรียนตีสองแล้วมาเรียนแปดโมงเช้าอะประมาณหกแปดโมงเช้าเนี่ยเออ คืออย่างเงี้ยตอนแต่ตอนนี้ก็เป็นห่วงครูเกตนะ <laughs> ครูเกตก็เผาๆลงหน่อยโอเคป่ะแต่วันนี้พี่ฝากรุ่นน้องหน่อยว่าวันนี้ คือวันนี้ทำงานทุกอย่างมันมีปัญหา ถ้าไม่ทำงานคือไม่มีปัญหาพี่เชื่อเลยว่าวันนี้ คนที่ไม่ถูกว่าหรือไม่ ไม่เคยได้รับคำที่ฉินนินทาหรือคำคำชมหรือคำว่าคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย เพราะวันนี้คนที่ทำไม่ทำอะไรเลยวันนี้มันก็ไม่เกิดผลงานหรือไม่เกิดอะไรขึ้นมาที่วันนี้ ที่มันจะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าเลย อืมแล้ววันนี้ พี่รู้ว่าวันนี้งานสภา พี่บอกตรงนี้เลยมันไม่ได้เบา แล้วก็ไม่ให้หนักเกินไป แต่วันนี้สิ่งที่พี่ได้วันนี้ พี่ว่าวันนี้มันเป็นคุณค่า นอกเหนือจากแค่ความรู้หรือ เขาเรียกว่าความรู้และประสบการณ์น่ะแต่มันเป็นพื้นที่ของความปลอดภัยที่วันนี้ ไม่ว่ารุ่นไหนมันก็เป็นเหมือนครอบครัวที่มาใช้ชีวิตร่วมกัน
ฝากถึงครูเกตนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะอาจารย์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่อาจารย์ยังอยู่เคียงข้างเรา แล้วก็อาจารย์ยังรักษาอุดมการณ์ที่จะทำงานเพื่อคนอื่นนะคะ แล้วก็ที่ที่จริงๆแล้วคือช่วงปี ห้าสามเนี่ยอาจารย์ก็คือเหนื่อยกับพวกเรามาก แต่คืออาจารย์ก็ยังอยู่เคียงข้างเรานะคะ ก็อยากจะให้อาจารย์สู้ๆ <laughs> นะคะ แล้วก็ให้อาจารย์ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จาก ห้าสาม นะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเวลาให้ ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไป แต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะรักน้อยลงนะคะ
อาจารย์เกตเหรออาจารย์ดุน้อยไปหน่อยอะสงสัยอาจารย์จะแบบเอาใหม่ได้ไหมตรงนี้เอาใหม่ได้ไหมโอเคทำใหม่
พี่ฟอรู้สึกไงกับอาจารย์เกตบ้าง
เฮ้ยยังไม่ได้คิด
อ้าว
รู้สึกยังไงกับอาจารย์เกตใช่ไหม
ใช่แล้ว
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงโอเคก็อาจารย์เป็นคนที่น่ารักอะแล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเป็น เหมือนแม่คนหนึ่งอาจารย์อย่าเครียดมากแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับแค่นี้แหละ
ก็ขอบคุณครูเกตนะครับที่คอยดูแลพวกเรามาตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงวันนี้นะครับ แล้วเราก็ขอบคุณอาจารย์ที่สอนทุกๆอย่างให้นะครับขอให้อาจารย์ รักษาสุขภาพนะครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกเราไปนานๆนะครับ
ถามว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงครูเกตไหมก็คุณแม่ก็อยากจะฝากบอกครูเกตว่าครูเกตก็น่ารักอยากให้ครูเกตรักษาสุขภาพยิ้มเยอะๆน่าจะได้ไม่แก่นะอ่ายิ้มเยอะๆอย่าเครียดมาก
เข้าใจบทบาท ตระหนักในหน้าที่ ทำความดีเพื่อพรหมานุสรณ์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน